สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่สามสิบเอ้ยวันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะรอบเช้าก็ออกไปแล้วนะครับเด้งด้วยนะครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูรอบบ่ายกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาชมกันเลยนะหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองหกสาม เจ็ดสาม ถ้าแปดมานะครับ แปดคู่กับ หนึ่งสองสามแล้วกันนะครับตามนี้นะครับ อ่าครับ เน้นที่เจ็ดแล้วกันนะเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด ครับถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามกันนะครับระวังมันกินกลับกันอีกล่ะ หกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับมันจะเบิ้ลไหมรอบบ่ายเนี่ย กลัวจะเป็นเลขเรียงกันเนาะ อืมเลขเรียงกันเลขเรียงพี่น้องอ่ะประมาณนี้นะครับให้ดูดูไว้นะครับตามนี้นะอ่า เจ็ดนะครับ โอ้มันจะจาม <coughs> เอ้ยขออภัยด้วย <coughs> โอ้เป็นหวัดนิดๆครับ เป็นหวัดนิดๆเลยครับไม่เป็นไร คนที่เป็นมากกว่าเราก็เยอะแยะไปช่างมันเถอะ คนอื่นเขายิ่งเป็น <laughs> คนอื่นเขายิ่งเป็นโรคร้ายด้วยซ้ำไปช่างมันนะ เราเป็นแค่นี้ อันนี้ครับ ครับอ่ะจดเอานะครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็มีตามนี้เนาะอ๋อครับ ครับ คลิปเมื่อเช้านี่คลิปคลิปคลิปนี่กี่เมื่อเช้านี่ มีท่านหนึ่งก็ทักอาจารย์ว่าอาจารย์ พูดเสียงเศร้าๆจังว่างั้นอ่ามันมัน มันก็เป็นบางบางเวลาบางอารมณ์ละประมาณนี้ในขณะที่ ก่อนที่จะบันทึกวิดีโอคลิปแรกนี่คือเช้าอาจจะเจออะไรที่กระทบกระเทือนใจ <laughs> นิดหน่อยมันก็เลย แบบแบบนิดๆนะครับประมาณนี้นะมันอยู่ที่ มัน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 อยู่ที่บทอะบทที่เขาให้แสดงมาเนี่ยบทตามนี้นะครับ ครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ